ทุกคนไปทางนู้น
ได้
ไป
ทุกคนไปคุณทิมครับ
คุ้มกันด้วยเร็ว
ครับ
เดี๋ยว
นั้น ไป
เฮียจัวไงบอกมาแก้คำสาปว่าไงไงเป็นเงี้ย
เลือดนะ มันช่วยปลดปล่อยวิญญาณให้เป็นอิสระแต่วิญญาณบางดวงมันยังอาฆาตมันไม่ยอมเราง่ายๆหรอก
แบบนี้ทั้งกลับเนี่ยนะต้องเจอท่านเริ่มอีกนะสิ
มึงอย่าไปห่วงขากลับเลยมึงห่วงขาเข้าไอ้ดำ
กูกลับได้แน่แต่มึงก็ไม่กลับ
เฮ้ย เดี๋ยวหยุดกันทำไมครับเนี่ย
นั่น
ภูเขาลายเสือ
องลี แกเห็นแล้วใช่ไหม องลี องลี องลีไปไหน
จริงด้วยค่ะ คุณองรีไม่อยู่ที่นี่
องลี องลี
คุณกองอินครับใจเย็นก่อนนะครับบางทีคุณอองลีเนี่ยอาจจะติดอยู่ในป่าแล้ววิ่งออกมาไม่ทันก็ได้นะครับ
เป็นไปได้ยังไง ฉันไม่เชื่อหรอก องลี องลี อย่าไปครับโถ่ย
นี่คุณเข้าไปแล้วคุณจะออกมาไม่ได้นะครับ
พูดบ้าอะไรกัน ฉันจะตามหาองลี คือ
BugabooInter